วันนี้เราจะมาทำที่ชาร์จรถไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันครับ สวัสดีครับ เจอผมนบ Extreme ไอ ที เหมือนเดิมแหมเราต้องเปลี่ยนชื่อเพจแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็น Extreme Solar คนแซวกันเยอะมาก
เฮ้ย
<laughs> แต่มันสนุกนะ คือเราทำพวกนี้รู้สึกสนุกดี คือมันแบบเติมนู่นทำนี่แบบเล่นได้หลากหลายอย่างมาก
อ่ะ
ซึ่งวันนี้พี่กะว่าเราจะมาทำระบบชาร์จรถโดยใช้แสงอาทิตย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กัน
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้เราเคยทำรีวิวพวกเครื่องชาร์จรถยนต์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่เครื่องชาร์จรถยนต์พวกนั้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้ sync กับตัวอินเวอร์เตอร์ได้
อ่ะ
มันก็จะมีแบบว่าถ้าสมมติอินเวอร์เตอร์ผลิตแสงไม่เพียงพอ มันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาชาร์จ แต่ถ้าเราใช้เครื่องชาร์จของหัวเว่ยบวกกับอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยเราสามารถตั้งค่าให้มันควบคุมแบบว่าถ้าแสงลดลงกำลังไฟในการชาร์จมันก็ drop ลง ถ้าแสงเพิ่มขึ้นมันก็ชาร์จเร็วขึ้น
เฮ้ยทำได้ด้วย
ทำได้ด้วย คืออารมณ์แบบประมาณว่าปกติอะเวลาเราชาร์จรถเงี้ยมันจะมีตั้งค่าอยู่สองช่วง ก็คือช่วง ที โอ ยูช่วงหลังสี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้าอันนั้นค่าไฟถูกใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
กับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงกลางวัน แต่ว่ากลางวันเนี่ยเราก็ต้องพูดว่าเฮ้ยอย่างช่วงเนี้ยดูดิ
เมฆครึ้มมาก
ไม่ครึ้มใช่ไหมหน้าฝนใช่ป่ะแล้วถ้าสมมติพี่เสียบชาร์จตอนกลางวันไว้อะเราก็มีเปิดแอร์
อืม อ่ะ
แผงโซลาร์เซลล์มันอาจจะผลิตไม่พอก็ได้ถูกไหม
อ่าใช่
ไอ้เครื่องตัวนี้มันก็จะตัดการชาร์จถ้าสมมติแดดมันไม่พอแล้วพอสมมติแบบว่าพอแดดมาแรงปุ๊บตัวนี้มันก็เริ่มกลับมาชาร์จใหม่
อ่า
แบบเราไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องมากดหยุดไม่ต้องกดเริ่มนะมัน set auto ให้ทั้งหมดเลย
อุ้ยอย่างนี้ดี
ใช่ดีจริงซึ่งตัวนี้บอกก่อนของหัวเว่ยอ่ะมันจะมีอยู่สองรุ่นรุ่นที่เป็น เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์กับรุ่นที่เป็น ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ขึ้นอยู่กับไฟบ้านของคุณนะครับถ้าคุณไฟบ้านเฟสเดียวก็ซื้อ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อันนี้ก็ชาร์จรถเพียงพอแล้วแต่บ้านพี่พี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฟสามเฟส
อ่า ไฟสามเฟส
เราก็เลยจะติดตั้งระบบที่เป็นสามเฟสก็คือรองรับได้สูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์แต่เทสลาที่พี่ใช้อยู่ รองรับสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์
สิบเอ็ดกิโลวัตต์
ใช่
อ้าวอย่างนี้ถ้าเราติดมากมันก็ชาร์จได้เท่าเดิมถูกต้องปะ
ใช่ก็คือเราติด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์มันก็ยังชาร์จได้แค่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ตามรถที่รองรับถ้าอยากจะให้ได้ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เงี้ยก็มี Taycan
อ่า
ต้องไปซื้อ Taycan
เราซื้อไทยคาน
จะได้ดึงประสิทธิภาพตัวนี้ได้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งกันซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโมเดล S Charge ยี่สิบสอง เค ที เอส ศูนย์ นี่หน้าตาเรียบๆ
เฮ้ย เอ้ยผมสงสัยทำไมที่ชาร์จรถมันอันนิดเดียวอะ
ที่ชาร์จรถอันนี้เดียวใช่ไหม
อืม
จริงๆตัวนี้มันเป็นแค่โปรโตคอลที่เอาไว้คุยกับรถการชาร์จจริงๆอ่ะมันอยู่ในรถยนต์เขาจะเรียกว่า
อ่ะ
on board charger on board charger เนี่ยมีหน้าที่แปลงกระแส เอ ซี ให้เป็น ดี ซี พวกนี้มันอยู่ในรถยนต์ทั้งหมดเลยมันไม่ได้มาอยู่ที่ตัวเครื่องตัวนี้ตัวนี้มันเป็นแค่เหมือนโปรโตคอลเอาไว้พูดคุยเฉยๆ
อ่า
อ่าดังนั้นมันก็จะเครื่องแบบไม่ใหญ่เล็กๆนิดเดียวไม่ต้องระบายความร้อนเพราะว่า เอ ซี to ดี ซี เนี่ยมันมีการ loss เป็นความร้อนค่อนข้างเยอะมากมันอยู่ในรถยนต์แล้วก็แบตแต่ละรถมันรองรับได้ไม่เท่ากันเขาเลยใช้รถเป็นตัวควบคุมมากกว่า อ่า
อ๋อ
ส่วนหัวเว่ยเครื่องนี้ไม่มีสาย
เอ้ยแล้วเราต้องทำไงอ่ะ
ต้องซื้อสายเพิ่มครับถ้าคุณอยากจะใช้งาน
อ๋อ
มาเป็นแบบนี้
นี่อันนี้เขาเรียกว่าหัวอะไรนะ
Type ทู
ไททู
เป็นหัว เอ ซี Type ทู เราก็หาสาย Type ทู มาเสียบเข้ากับเสียบรถข้อดีก็คือสายเสียเราก็ถอดเปลี่ยนได้เลย
อ๋อเออ
อ่าแต่ถ้าสมมุติเป็นแบบที่มันมีติดมากับเครื่องนะเราอาจจะต้องมีความรู้ในการแกะเปลี่ยนสายแล้วก็เราอยากใช้สายสั้นสายยาวอันนี้มันเปลี่ยนง่ายกว่านึกออกใช่ไหม
อ่าใช่
เออดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันซึ่งเครื่องตัวนี้ ในกล่องมีอะไรอ่ะบัตรน่าจะเอาไว้แตะชาร์จ
เฮ้ย
อารมณ์แบบคุณบ้านคุณใหญ่ไงกลัวพนักงานแอบมาชาร์จรถอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ต้องแตะบัตรค่อยชาร์จก็ทำได้
เฮ้ย
อ่ามี user manual มีอุปกรณ์มีกล่องอะไรต่างๆซึ่ง บ้านพี่พี่เดินระบบที่เตรียมเอาไว้ที่ชาร์จเรียบร้อยแล้วตอนนั้นพี่ติดไปเครื่องหนึ่งแล้วใช่ป่ะมันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่เตรียมเบรกเกอร์เตรียมสายไฟอะไรทั้งหมดวันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งแล้วเข้าไป
อ่า
sync กับระบบตัวอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยแล้วลองดูกันว่าในแอปมันจะมีแบบเพิ่มขึ้นมาไหมนู่นนี่นั่นแต่อันนี้พี่บอกกันนะพี่จะติดกับตัวระบบที่เป็นยี่สิบกิโลวัตต์อินเวอร์เตอร์ ยี่สิบเค
อ่า
ไม่มีแบตเตอรี่ตัวที่มีแบตเตอรี่พี่ก็จะดึงไว้บ้านพี่มันแบบจะงงๆหน่อยกับไดอะแกรม
อ่า
<laughs> มีเยอะมาก
เอองงนะ เออใช่
ตอนนี้คือเราติดอินเวอร์เตอร์ทั้งหมดสามตัวสองยี่ห้อเยอะมากแบบเยอะแบบโคตรเยอะเลยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันให้พี่เขาไปเตรียมตัวชุดเบรกเกอร์ชุดใส่ไฟอะไรต่างๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกัน
สามตัวโอ้โห
เอาโอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่เขากำลังเตรียมเบรกเกอร์สามเฟสแล้วก็ตอนนี้เขาถอดฝาออกมาโอ้โหดูไส้ด้านใน
เฮ้ยทำไม
มาแบบ contact เลยอะ
เออแต่มัน clean ดีนะ
คืออารมณ์เหมือนกับเวลาเราอยากจะ service หรือจะถอดอะไรก็แล้วแต่ใช่ป่ะเราไม่ต้องถอดสายไฟเพราะว่าไอ้เพจตัวเนี้ยมันจะมายึดตรงนี้ปั๊บ
อ่า
แล้วเราก็เดินสายไฟตัวนี้เข้าข้างล่าง
อ๋อ
แล้วก็ต่อสายไว้
อ๋อเออ
แล้วก็ตัวเครื่องก็คือมาเสียบปึ๊บแล้วก็ดึงออกได้
เออง่ายนะ
เผื่อมีปัญหาอะไรเงี้ยถอดออกได้เลยไม่ต้องมานั่งจำสายใหม่
อืม
เออก็เดี๋ยวรอพี่ก็ติดเสร็จก่อน และพี่เพิ่งมาเห็น label ด้านข้างเหมือนเซตได้สามโหมดด้วย โหมด A ได้ยี่สิบสองกิโลวัตต์โหมด B ได้สิบเอ็ดกิโลวัตต์โหมด C เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์มันก็จะบอกว่าดึงเฟสละกี่แอมป์
อ๋อเราเราจะเซตแบบนี้มันมีข้อดีอะไรอ่ะ
อ่าเผื่อสายไฟบางบ้านไม่ได้เส้นใหญ่
อ่า
เช่นอันนี้ พี่อันนี้สายเบอร์อะไรครับ มันโหลดได้เท่าไหร่สามสิบสองแอมป์
ประมาณนั้น
สามสิบสองแอมป์ได้ใช่ไหมอ่ะอย่างเนี้ยบ้านพี่อ่ะสามารถตั้งเป็นยี่สิบสองกิโลวัตต์ได้เลยก็คือดึงเส้นละสามสิบสองแอมป์
อ่าเซตละสามสิบสองแอมป์
อ่าแต่ถ้าสมมติไม่ใช่สายไฟเบอร์สิบอาจจะเป็นสายไฟเบอร์สี่เบอร์หกนี้ใช่ไหม
อ่า
มันก็ต้องตั้งแค่สูงสุดสิบเอ็ดกิโลวัตต์เพื่อให้ดึงเส้นละสิบหกแอมป์
เหมือนกระจายกระจายมัน
อ่าเหมือนกระจายโหลดก็เขาสามารถ
อ่า
set limit ได้เพื่อที่แบบแบบเหมือนหน้าบ้านเขาไม่ได้เตรียมสเปคสายไฟสูงไว้อ่ะ
อ่า
เออมันก็จะต้องลดระดับแรงดันไฟไอ้กำลังไฟเพื่อให้สายไฟมันรองรับได้
อ่า
เออก็มีเซตได้ดังนั้นวันนี้พี่จะตั้งค่าไว้ยี่สิบสองกิโลวัตต์เลยแต่ใช้จริงใช้ไม่ถึงหรอกใช้สิบเอ็ดอยู่ดีเออตามรถได้ก็เดี๋ยวรอพี่เขาเจาะติดกัน
อืม
อ่ะตอนนี้ช่างติดเสร็จเรียบร้อย
ใช่
รวดเร็วมาก
ใช่
ก็คือถ้าสมมุติคุณเตรียมเบรกเกอร์ไว้มันไม่มีอะไรเลยถูกปะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ใช่
สายแลน
สายแลน
ใครจะติดตั้งเครื่องชาร์จนะครับผมบอกก่อนเลยนะเดินสายแลนไปทิ้งไว้ไม่ว่ารุ่นนั้นจะใช้หรือไม่ใช้แต่เดินสายแลนทิ้งเอาไว้ก่อนเพราะว่าในอนาคตถ้าคุณต้องการอัปเกรดอะไรเงี้ยแล้วเกิดต้องต้องใช้สายแลนใช่ป่ะ
อ่า
สัญญาณ Wi-Fi มันเสถียรไม่เท่าหรอกอันเนี้ยผมเดินเตรียมสายแลนไว้ก็ง่ายเลยเขาก็เสียบปุ๊บเข้าไปแล้วถ้าสมมุติอยากจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่าให้มัน sync กับตัวอินเวอร์เตอร์ให้มันสามารถใช้แค่แดดชาร์จอ่ะมันจะต้องเสียบสายแลน
อ๋อ
อ่าดังนั้นอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็เรามาลองดูในแอปนิดนึงอันนี้เป็นตัวสิบกิโลวัตต์จะยังไม่เห็นในส่วนของตัวเครื่องชาร์จใช่ไหม
อืม
แต่ว่าตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ซึ่งไอตัวนี้พี่จะไม่เอามาชาร์จรถพี่จะเอาไว้สำหรับ backup ไฟแสงสว่างแล้วก็พวกปลั๊ก
อ่า
เออเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นชุดสิบกิโลวัตต์ก็คือใช้แค่พวกคอมพิวเตอร์กันขโมยอ่าแสงสว่างภายในบ้านพวกนี้เราจะใช้แบตเตอรี่ถูกไหม
อ่า
การชาร์จรถยนต์เนี่ยแบตพี่มียี่สิบเอ็ดหน่วยรถยนต์แบตเจ็ดสิบกว่าหน่วยมันชาร์จไม่พออยู่แล้วแป๊บเดียวมันก็หมด
อ่าใช่
พี่ก็เลยเอาไป sync กับตัวที่เป็น ยี่สิบเค นี่ก็จะไม่เห็นแบตเตอรี่แต่ว่าตรงนี้เห็นด้านขวามือไหมมันจะมีเครื่องชาร์จ
เครื่องชาร์จ
อ่ามันจะมีเครื่องชาร์จเด้งขึ้นมาเรียบร้อยตอนนี้พี่ add เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบสาม เนี่ยจะเห็นว่าโซลาร์เซลล์พี่ผลิตได้ทั้งหมด สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์แล้วก็ดึงไฟจาก grid อีก สี่จุดสามแปด กิโลวัตต์ก็คือตอนนี้บ้านพี่ทั้งหมดอ่ะใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน วัตต์
หนึ่งหมื่นห้าพันวัตต์โว้
จาก ยี่สิบเค นะ
อ่า
จะเห็นว่าเห็นนะเราติดแผงตั้งเยอะยังไม่พอแหละตอนนี้คือขาดอีก สี่พัน วัตต์
อ่า
เออแต่อันนี้มันเป็นเหมือนกับเรียกว่าไงออฟฟิศเราเริ่มเก้าโมงครึ่งใช่ป่ะ
อ่าใช่
เพิ่งเปิดแอร์กัน
อ๋อมันก็ full load
full load พอห้องมันเย็นปุ๊บเดี๋ยวจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน วัตต์อ่ะมันจะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น วัตต์อ่ะเออประมาณ หกพัน วัตต์อะไรประมาณนี้
อ่ะ
เราก็จะเหลือแดดเอาไว้สำหรับชาร์จรถแล้ว
ชาร์จรถ
แล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยมันเพิ่งสิบโมง
สิบโมง
แดดมันยังไม่แรง
อ๋อ
อ่าอ่ะ
แดดแดดแรงนี่มันคือความเข้มแสงหรือว่าแดดต้องร้อน
ไม่เกี่ยวกับแดดร้อน
อ่ะ
เกี่ยวกับ ยู วี
ยู วี
คือบางทีเราจะเห็นว่ามันเหมือนมันไม่มีแดดมันไม่มีความร้อนเลยนะแต่เราไปยืนนอกบ้านอ่ะเคยเป็นไหมแบบเฮ้ยทำไมวันนี้มันแสบผิวจัง
อ่ะ อ่ะ
ไอแสงที่มันทำให้เราแสบผิวนั่นแหละไอ ยู วี นั่นแหละที่มันเอาไปผลิตไฟ
อ๋อ
อ่ะเราก็มาดูในส่วนของตัวชาร์จนิดนึงตรงนี้กดปุ๊บมันก็จะมีเขียนเลยว่าให้ทำการใส่สายเข้าไปนี่แล้วก็มีการล็อกปลดล็อกได้แล้วก็จะมี พี วี Power Prefer ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะใช้ พี วี สำหรับการชาร์จอย่างเดียวเนี่ยมันจะต้องจำกัดตัว Active Control Mode ไว้ด้วยนะแล้วก็จะมีการ record เนี่ยพี่มีลองชาร์จไปแล้วหนึ่งชั่วโมงสามนาทีพี่ชาร์จไปได้ หกจุดหนึ่ง หน่วยฮะ หนึ่งจุดแปด หน่วยชาร์จไปสิบหกนาทีแล้วก็เขาจะมีบอกด้วยนะว่า user คนไหนเป็นคนชาร์จ
เฮ้ย
เก็บ record หมดเพราะว่าไอ้เครื่องชาร์จตัวนี้มันจะมีบัตร
อ่ะ
บัตรแต่ละใบ user เราสามารถเซตได้ใครชาร์จใช้ไฟไปเท่าไหร่สมมุติแบบที่บ้านอยู่หลายคนใช่ไหม
อ่าใช่
ต้องช่วยกันจ่ายค่าไฟใช่ไหม
อ่า
เราสามารถมา track data ตรงนี้ได้เลย
เฮ้ยอันนี้ดี
ใช่คือแบบไม่ต้องเกี่ยงเอ้ยคุณชาร์จเยอะเราชาร์จน้อยทำไมต้องจ่ายค่าไฟนู่นนี่กัน
อ่า
จบอันนี้ถือว่าดีมากแล้วก็ อ่า schedule charge อันนี้ก็สามารถตั้งได้ก็คือเสียบไว้ปุ๊บ จะให้เริ่มชาร์จตอนไหน อย่างบ้านเราเงี้ย ถ้าเป็นพี่พี่ย้ายเข้ามาอยู่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ก็จะตั้งให้แบบว่าเริ่มชาร์จตอน สิบ โมง
อ่าสิบโมง
หยุดชาร์จตอน สี่ โมง เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แดดเยอะที่สุด
อ่า
แต่ถ้าสมมุติเราใช้มิเตอร์ ที โอ ยู อาจจะเป็นชาร์จ สี่ ทุ่ม หยุดชาร์จ แปด โมงเช้าทำได้หมดเลย
เออแล้วอย่างนี้ผมมีคำถาม
อืม
อย่างตอนแรกที่พี่นพบอกว่าเอ้ยตอนสิบโมงเนี่ยเรา full load ใช่ป่ะสมมติเราเสียบชาร์จรถเข้าไปแบบเนี้ยมันจะดึงไฟจาก
อืม อืม
grid มาใช้ไหม
ก็อยู่ที่เราเซตเราสามารถเซตได้สองแบบ
อ่า
ให้ดึงไฟจาก grid มาใช้งานด้วยได้ หรือถ้าสมมติ grid ไม่มีไม่ต้องดึงไฟจาก grid รอแค่แผง พี วี ผลิตแล้วค่อยชาร์จลงรถก็ได้
อ๋อ
ก็เหมือนเป็นแบตที่เอาไว้เก็บแสงแดดส่วนเกิน
อ่า
อ่าเซตได้หลากหลายเอางี้ไหนๆติดตั้งเสร็จแล้ว
โอ้
ขับรถไปชาร์จกันไปอ่ะมาหนึ่งสิ่งสำหรับเครื่องชาร์จตัวนี้ก็คือ คุณจะต้องซื้อสายเอง
ใส่เอง
เขาไม่มีสายให้นะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นสำหรับคนที่อยากใช้เครื่องนี้
แล้วสายนี่มันต้องเป็นแบบไหนอะ
ก็เป็นหัว Type ทู ข้างหนึ่งมันจะเป็นตัวผู้ ข้างหนึ่งเป็นตัวเมีย แล้วก็ตัวผู้เปิดฝาตัวนี้เสียบ
ไททู
ใช่
มันคือยังไงมันมีหลายไทเหรอวะยังไง
ใช่มันมี Type วัน Type ทู CHAdeMO อะไรพวกนี้ แต่มาตรฐานในประเทศไทยที่เราใช้กันอาจจะเป็น ซี ซี เอส Type ทู
ซี ซี เอส
ถ้า ซี ซี เอส Type ทู จะเป็น ดี ซี ชาร์จ แต่ถ้าสมมุติเป็นบ้านก็จะเป็นแค่ Type ทู อย่างเดียว เนี่ยเราก็เสียบปุ๊บ เรียบร้อย ข้อดีก็คือบางบ้านไม่อยากใช้สายยาว อย่างบ้านพี่เงี้ย จริงๆไม่จำเป็นต้องยาวเลย
อ่า
สั้นนิดเดียวก็พอ หาเส้นเมตรสองเมตรก็พอ แต่บางคนเงี้ย
อ่า
อ่า สมมติมีเครื่องชาร์จเดียวอยากชาร์จเครื่องนู่น
ไกล
ก็ไปซื้อสาย แปด เมตรมา แล้วก็ไปเสียบชาร์จได้
ๆอ๋อ
อ่า โอเค ตอนนี้เราเสียบเสร็จเรียบร้อย เราจะมาดูกันว่าเราจะชาร์จยังไงได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย อ่ะโอเค เข้ามาในเครื่องชาร์จปั๊บ นี่เลยเขาขึ้นแล้ว available พร้อมใช้งานฮะ
อ่า อ่า
สามารถกด start charge ได้เลย จึ๊บ อุ้ย ได้ยินเสียงไหม
นี่ มีเสียงอะไรดังตึ๊ก
กรึ๊บนะฮะ
กรึบ
ตัวนี้โดนล็อกแล้ว ถอดไม่ได้แล้ว
อ๋อพอมันชาร์จมันจะล็อกใช่ไหม
ใช่ใช่พอชาร์จแล้วมันก็จะล็อก ตอนนี้ก็คือเริ่มทำการชาร์จไฟ ซึ่งเราสามารถเซตได้สองแบบ ชาร์จไฟเนี่ยเราจะเอาแค่แบบว่าแสงแดดที่เหลือชาร์จลงแบต
อ่า
หรือจะเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ทั้งแดดใช้ทั้ง grid เน้นชาร์จเร็ว
อ๋อเน้นชาร์จเร็วก็ได้
เน้นชาร์จเร็วก็ได้ บางทีแบบเราอยากจะรีบออกบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างรถพี่คันนี้รองรับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ใช่ป่ะ
อ่าใช่
มันก็ชาร์จ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ถ้าสมมติพี่มี Taycan รองรับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ตัวนี้จ่ายได้สูงสุด
อ่า
ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ก็ชาร์จได้
อ๋อ
อ่ะ ดังนั้นตอนนี้พี่จะลองให้มันแบบชาร์จรวดเร็วที่สุด เท่าที่เครื่องชาร์จตัวนี้ทำได้ แล้วก็เท่าที่รถทำได้ก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่ะนี่ตอนนี้พี่ตั้งค่าให้รถยนต์เนี่ยไฟเข้าได้เร็วที่สุดแล้ว ในแอปขึ้นโชว์ สิบเอ็ด กิโลวัตต์
สูงสุดที่มันทำได้
สูงสุดที่ทำได้คือ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลวัตต์ พูดง่ายๆว่า สิบเอ็ดจุดสาม กิโลวัตต์ มันก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยไฟเข้า สิบเอ็ดจุดสาม กิโลวัตต์
อ่า
อ่าแล้วถ้าสมมติอ่าหกชั่วโมงก็จะเข้าไปที่ประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ดูอ้างอิงตามหน้าจอรถเทสลาพี่เลยก็ได้นี่อ่ะอย่างตอนนี้รถพี่แบตเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อ่า
แบตรถพี่อย่างที่พี่บอกไปมัน เจ็ดสิบ กว่ากิโลวัตต์อาว เนี่ยอีก หก ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีเต็ม ก็คืออันนี้พี่ตั้งไว้ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยก็จะมีบอกไว้ไฟเข้า สาม เฟสเนี่ยสามเฟส สิบหกจุดหก หรือว่าดูในแอปก็ได้ในแอปก็จะมีเขียนเนี่ย สิบเอ็ดจุดสาม กิโลวัตต์เรียบร้อย อันนี้ก็คือตั้งค่าใช้งานแล้วก็ชาร์จได้แล้วเนี่ยเราดูในแอปก็ได้
ง่าย
สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสาม อันนี้วิ่งนิ่งๆเลยแล้วเขาก็จะมีบอกด้วยว่าเนี่ยไฟที่ดึงจากตัวเครื่องชาร์จเนี่ยใช้ไปกี่หน่วยแล้ว ศูนย์จุดสาม กิโลวัตต์อาว
อ่า
อ่าตรงนี้น่าสนใจแล้วนะ
ใช่
ตรงนี้มีคำว่า พี วี Power Preference ตืดตัวนี้นี่แหละที่เราจะสามารถเปิด
คืออะไรอ่ะ
พี วี Power พี วี ก็คือแผงไฟอ่า panel ของตัวโซลาร์เซลล์ในการชาร์จ แต่ตรงนี้เราจะต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถเปิดใช้งานตัวนี้ได้ เพราะว่าเรา limit ไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กิโลวัตต์สำหรับการชาร์จ ให้ไปตั้งค่า Active Power Control Mode สำหรับตัวอินเวอร์เตอร์ก่อน ถ้าเราไปตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เราสามารถตั้งให้ไฟเนี่ยมันจ่ายแบบแรงตามแดดเบาตามแดดได้หมดเลย
เฮ้ยอันนี้โคตรดี
ดีเลยฮะเอางี้เดี๋ยวเราไปเซตกันข้างในดีกว่า
อ่า
ตอนนี้ร้อนมาก แล้วเราก็เสียบชาร์จทิ้งไว้ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ครับ ไป เดี๋ยวเราไปตั้งค่าแล้วเรามาเปิดกัน อ่ะโอเค ตอนนี้ผมก็ทำการตั้งค่าชาร์จอะไรต่างๆ ให้มันเป็นแบบใช้โซล่า pure เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเรามาดูในแอปตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองผมปล่อยมันชาร์จทิ้งไว้นานพอสมควรแล้วนะครับ เนี่ยแดดผลิตได้ สิบหกจุดสี่ห้า กิโลวัตต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน วัตต์นะ แล้วก็ถ้าลองดูจาก grid เนี่ย ตอนนี้มันเหมือนมีไฟออกไปติดนึงจาก grid ก็คือไม่มีการดึงไฟจาก grid เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาชงเข้ามาชาร์จอะไรต่างๆ เรียบร้อยอ่ะถ้าสมมุติมาดูในหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันใช้ไฟแค่จากโซล่า pure ๆเลย เขาไม่ได้มีการดึงไฟจากการไฟฟ้ามาเพิ่มแต่อย่างใดนะ แล้วก็ตอนนี้ชุด ยี่สิบ เค ผมผลิตไฟมา แปดสิบ หน่วยแล้ว ตอนนี้ก็สู่กันแบบหนักๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัวรถกันนิดนึงละกันนะครับ ตัวรถเนี่ย อันนี้ก็มันจะขึ้นชาร์จประมาณ สิบสี่ สิบหก แอมป์ มันอาจจะไม่ได้แบบขึ้นชาร์จเต็มบ้าง เพราะว่าช่วงแดดแรงมันก็จะขึ้นเยอะ ช่วงแดดออกมันก็จะ drop ลงนะครับเนี่ย ก็แบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครใช้โซล่าของหัวเว่ยอยู่แล้วอยากจะใช้แบบชาร์จรถด้วยโซล่า pure เงี้ย ก็ใช้เครื่องชาร์จของทางหัวเว่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปล่อยให้เขาชาร์จทิ้งไว้ไปเรื่อยๆอ้อผมพามาดูกราฟหน้านี้นิดนึงแล้วกัน นี่ครับกราฟในส่วนตรงนี้นะครับ ตอนเช้าเนี่ยช่วง สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงเนี้ยผมยังไม่ได้เซตในส่วนของตัวโซล่า pure จนเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะมีแบบเผลอออกย้อนมิเตอร์ phase to grid ไปนิดนึง แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเที่ยงนะครับ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นมาผมเปิดใช้งานแต่ พี วี Charge ให้มัน setting ได้ถูกต้องนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยครับมันจะดึงแค่เฉพาะกระแสไฟที่ผลิตจากแผง พี วี นะ มันอาจจะมีช่วงจังหวะสั้นๆ นิดนึงที่มันเป็น gap แบบไม่เรียบเผลอดึงใช้ตัว ไฟชาร์จจากนอกบ้านเข้ามาเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมทั้งหมดถือว่าดีมากแทบไม่ดึงไฟฟ้าจาก grid เลยนะครับใช้งานก็คือดึงไฟจากในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอันนี้ถือว่าดีมากเลยเดี๋ยวลองดูกันว่าช่วงประมาณสักห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นผมจะได้ไฟเข้ารถที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดูกัน
Three hours later.
อ่ะก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับซึ่งตอนนี้แดดก็เริ่มอ่อนแล้วการชาร์จมันก็จะค่อยๆลดกำลังลงลดกำลังลงตามกำลังของแดดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไฟที่เข้านะครับเข้าอยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับจากตอนแรกที่แบบวิ่ง สิบเอ็ด กว่าเพราะว่าแดดมันเหลือไม่เยอะแล้วก็ในออฟฟิศผมก็ยังมีการเปิดแอร์อยู่มันก็จะ drop กำลังลงไปนะครับซึ่งตอนนี้ผมชาร์จมาได้ทั้งหมด สี่สิบ หน่วยด้วยกันเอาจริงๆมันได้เยอะกว่านี้แต่ว่าช่วงแรกผมมีเซตถอดเข้าเซตถอดออกเซตถอดเข้าเซตถอดออกจนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถามว่าโอเคไหมผมมองว่าเครื่องชาร์จหัวเว่ยเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอ่ะหนึ่งเลยมีรถไฟฟ้าแล้วในอนาคตคุณอยากจะติดโซลาร์เซลล์ของหัวเว่ยคุณก็ซื้อที่ชาร์จหัวเว่ยเพื่อจะให้มันสามารถ active เข้าระบบกันได้นะครับแล้วก็สองสำหรับคนที่มีโซลาร์เซลล์ของหัวเว่ยอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้เงี้ยจบเลยนะ
อืมจบเลยใช่
ใช่คือในมุมพี่พี่มองว่ามันไม่ต้องมานั่งแบบปรับนั่งเซตอะไรให้มันเยอะแยะมันสามารถเชื่อมต่อได้เลยแล้วก็อย่างที่สามอันนี้ผมแนะนำนะครับอันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาเหมือนกับทางหัวเว่ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากจะใช้งานให้มันเต็ม full function ของในส่วนของตัวเครื่องชาร์จรถยนต์เนี่ยแนะนำว่าให้มีแบตเตอรี่ของตัวหัวเว่ยเลยแบตเตอรี่ที่ชาร์จที่บ้าน
ไอแท่น tower แบบนั้นปะ
ใช่แท่น tower เพื่อให้มันเหมือนกับดึงไฟ swap กลับไปมามันจะ smooth มากกว่านี้เขาบอกว่าจะดีมากกว่านี้เพราะว่าอันเนี้ยพี่เอามาผูกกับเครื่อง ยี่สิบ เค
อ่ะยี่สิบ
ไอ้เครื่องสิบ เค พี่มีแบตแต่พี่ไม่ได้ผูกกับเครื่อง สิบ เค เพราะเครื่อง สิบ เค ไฟมันผลิตได้น้อยนึกออกป่ะ
อ่ะ
เราเหลือตัว ยี่สิบ เค มากกว่าพี่ก็เลยมาผูก ยี่สิบ เค อันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับส่วนราคาเนี่ยมันจะมีอยู่สองรุ่นรุ่นที่เป็นแบบเฟสเดียวกับสามเฟสอย่างอันนี้คือสามเฟสก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาไม่แถมสายให้นะครับใครที่สนใจก็ไปลองดูแล้วกันเนี่ยติดตั้งสามเฟสชาร์จขับรถไฟฟรีวันนี้
เออไฟฟรี
ไฟฟรีสบายลงทุนคุ้มผมบอกเลยนะครับบ้านใครยังไม่ได้ติดโซลาร์เซลล์แล้วถ้าติดได้นะครับติดไปเถอะครับดูจากกราฟวันนี้ก็ได้ครับวันนี้บ้านผมผลิตไปได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหน่วยคิดเป็นเงินค่าไฟที่ได้จากแดดวันนี้นะ
อ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบหกบาทแล้ว
เฮ้ยวันเดียวสี่ร้อย
สี่ร้อยเก้าสิบหกบาทวันเดียวอันนี้คือเซ็ต ยี่สิบ เค นะถ้าสมมติเซ็ต
อ่ะ
สิบ เค มาอีกเซ็ต สิบ เค พี่ผลิตได้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ซึ่งซึ่งจริงๆมันผลิตได้เยอะมากกว่านี้เพราะว่าบ้านพี่มีติดทั้งหมดสามเซตสำหรับโซลาร์เซลล์เฉพาะวันนี้
อ่ะ
แดดผลิตไฟให้ผมอะประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาท
โอ้เกือบหนึ่งพันบาทเติมน้ำมันรถได้เลยเนี่ย
ใช่ น้ำมันรถยังไม่เต็มถังเลยครับ
เออ
น้ำมันรถเต็มถัง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย
โอ้โห
อันนี้แดดผลิตได้ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทคือชาร์จรถเต็ม
อ่า
แถมไฟเหลือใช้ไว้ในออฟฟิศคือหลายคนงงอีกเอ้าทำไมพี่บอกว่ามันได้แค่เก้าสิบเก้าบาทก็ต้องบอกก่อนนะครับคือบ้านผมอ่ะมันมีโซลาร์เซลล์หลายชุดเนี่ยถ้าสมมติเข้ามาดูเนี่ยดูดิ เซ็ตสิบกิโลวัตต์วันนี้แทบจะไม่มีใช้ไฟเลย
อ่า
เพราะว่าพี่มีเซ็ตโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งชุดที่ผลิตอยู่
อ่า
ซึ่งถ้าสมมติมันผลิตได้เต็มกำลังหน่วยของทุกๆระบบและพี่ใช้ไฟจนหมดจริงๆอ่ะพันบาทอ่ะยังไงก็ถึง
ใช่ก็ถือโอ้
คุ้มไหม
คุ้มจัด
ลงทุนรอบเดียวใช้งานต่อยาวๆเป็น สิบยี่สิบ ปี เพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์รับประกัน สิบ ปี เครื่องชาร์จก็รับประกันยาวนาน แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยรับประกันเดี๋ยวนี้ สามสิบ ปีกันแล้วยังไงก็คืนทุน
โอ้โห
นะครับผมก็ได้ไฟฟรี ได้เปิดแอร์ฟรี ได้ขับรถฟรี เพียงแค่ลงทุนติดโซลาร์เซลล์กับที่ชาร์จครั้งเดียวจบ ก็ลองดูกันละกัน รอบหน้าผมจะมีอะไรมาเล่นกับระบบโซลาร์เซลล์ภายในบ้านผมอีก รอติดตามชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ